เพชรอยากสบายก็ต้องรีบเช็คบิลแล้วละครับโอ
ไปแล้วครับเจอเข่าครับ
้
ต่อยขู่น้องกันเลยครับ
โอ้ย
ต่อยถึงประเทศญี่ปุ่นมาแล้วครับโอ้โหจะฟันศอกไม่ถึงครับ
ย้ำอยู่เสมอว่าสร้างซุปตาขึ้นมานะครับ นี่ครับเอาครับ
โอ้โห
แทงโอ้ยอับกว่าสวยครับลูกนี้
บริเวณด้านหลังนี่มีแผลเป็นนะครับทางด้านของโยเนส
แม่
อาศัยช่วงครับโอ้โหศอกมาแล้วครับศอกขวา
โอ้ย เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับคู่แรกละเลงเลือดไปแล้วนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
อัดลำตัวโอ้โหมีอาการครับโอ้โห
โอ้ ยโดนอะไรครับ ว้า
โดนหมัดตัดลำตัวแล้วก็เข่าตามครับ
โอ้โห จะตีตื้นขึ้นมา ส่วนเพชรอยากสบายก็ต้องรีบเช็คบิลแล้วละครับโอ
ไปแล้วครับเจอเข่าครับโอ้โหลำตัวครับ
้ย เจอเหลี่ยมเข่าเข้าไปครับ แหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มันๆครับ
นี่ครับเกี่ยวแล้วก็โอ้โหแข้งซ้ายลูกนี้เฉียวหน้าไปนิดเดียว
โอ้โห
ยังแสดงความเก่าครับยังเก็บอาการครับเพชรเพชรบัญชา
นี่ครับโดนไปนี่เสียอาการแล้วครับหน้าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดนะครับโมโหครับ งัดศอกลูกนี้ครับสะดุ้งครับ แม่บิดลูกนี้ใช้พลังเยอะครับ
แล้วจับตาดูนะครับนี่ครับปัดซ้ายตัดลำตัวครับเริ่มมีอาการครับ
โอ้โห
แล้วก็ตามซ้ำโอ้โห
ภาพช้านี่เห็นชัดเจนครับ แม่มุมนี้นี่ผู้บรรยายมองไม่เห็นแล้วครับว่าโดนหมัดตบซ้ายครับ หันมาเจอหมัดเจอเข่าเข้าไปอีกทีครับ โอ้โหอื
แล้วดูลูกน็อกครับโอ้โหตีซ้ายครับเต็มเต็ม
ม นี่แหละครับ จังหวะบิดพอดีครับ คุดคูเลยครับเจอเข่าซ้ายของเพชรเพชรบัญชาเข้าไป รูดหล่นเลยครับแม่เป่าตุกนับหนึ่งสองสามเห็นอาการแล้วพอดีกว่าครับ
Muay Thai Super Champ